ายใต้เงื่อนไขที่ว่าจะต้องยุบ สภาภายใน 4 เดือน จะต้องมีการดำเนินการเรื่องของประชามติต่างๆเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมคะคุณอนุทินบอกว่าเงื่อนไขนี้นะคะสามารถทำได้ค่ะทั้งไม่ว่าจะเป็นการคืนอำนาจให้กับประชาชนภายใน 4 เดือนนะคะหลังรัฐบาลเนี่ยมีการแถลงนโยบายนะคะคุณผู้ชมคุณ กัณวีร์
คุณกัณวีร์ก็ประกาศร่วมสนับสนุนคุณอนุทินเป็นนายกใช่ไหมครับ
ครับก็ตอนนี้ที่ผมได้พูดไปชัดเจนนะครับ ว่าตอนนี้ประเทศไทยเราต้องการการเดินหน้า แล้วก็ตอนนี้สิ่งที่ทำที่ดีที่สุด คือพรรคภูมิใจไทยที่มีคุณอนุทิน นะครับ ที่จะเป็นผู้นำรัฐบาลนะครับ ครับผม
โอเคเรียบร้อย เรียบร้อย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 ออก
แค่มาก็ชื่นใจแล้ว
ครับผมครับ จะได้ทำตามที่
ตรงงานเลย
ครับ
มันแค่เรื่องเดียวเรื่องว้าแดงเรื่องอะไร
ใช่ครับมันรอบประเทศเงี้ยครับ
นี่ผู้เชี่ยวชาญด้าน การแก้ไขปัญหา นะครับ
ครับ
ชายแดน
โอ้หัวหน้าสวัสดีครับหัวหน้า ได้ครับ
ยอดเลย
ได้ครับขออนุญาต
บ้านเมืองเปลี่ยนแปลง
ครับ
เราต้องเปลี่ยนแปลง
ได้ครับได้เดี๋ยวให้พี่หนูเดี๋ยวผม
ฮะ
ได้เลยครับ โอ้พี่เหี่ยวสวัสดีครับ
ตรงป้ายตรงป้าย
ทำอะไรต่อ ทำอะไรไม่ทำอะไร
บ่ายไม่มีอะไรแล้วกลับบ้านแยกย้าย
โอเคโอเคโอเคพอสื่อพอ
พอแล้วครับ
คุณผู้ชมค่ะก็เป็นบรรยากาศนะคะก็เรียกได้ว่าชื่นมื่นเลยทีเดียวนะคะสำหรับทางด้านของคุณอนุทินชาญวีรกุลนะคะมาไล่เรียงกันค่ะว่าเกิดอะไรกันขึ้นบ้างนะคะก็ทางด้านของคุณอนุทินเมื่อสักครู่นี่แหละค่ะก็แถลงข่าวนะคะร่วมกับในส่วนของ บรรดาสมาชิกนะคะเหล่า บางคนก็ร่วมรัฐบาลอยู่ในขณะนี้นะคะบางคนก็เป็นฝ่ายค้านอยู่นะคะก็มีทั้งไม่ว่าจะมาจากพรรครวมไทยสร้างชาติบางส่วนนะคะอย่างกลุ่ม 18 โดยคุณสุชาติชมกลิ่นเนี่ยเขาบอกว่าเขามา 16 คนนะคะมาโดยใช้เอกสิทธิ์นะคะสสนะคะบอกว่ามาเพราะอะไรเขาบอกว่ามาเพราะว่าทำเพื่อชาติบ้านเมืองค่ะ นอกจากนี้เองค่ะก็คุณอนุทินบอกนะคะยืนยันว่ารับเงื่อนไข รับเงื่อนไขที่ทางด้านของพรรคประชาชนเสนอมานะคะก็คือเรื่องของการ ยุบสภาภายใน 4 เดือนนะคะ
และรวมถึงเรื่องสุดท้ายที่จำเป็นจริงๆก็เรื่องสถานการณ์ไทยกับกัมพูชาบริเวณชายแดนนะครับว่าถ้าสามารถมีคนใดก็ตามมีนโยบายในการแก้ไขปัญหานี้เราก็ ไม่จงไม่ให้
ค่ะ ซึ่งเมื่อกี้ทางคุณอนุทินบอกว่าการตั้งรัฐบาลเฉพาะกิจ4 เดือนเพื่อจะคืนอำนาจเพื่อยุบสภานี้ก็ตรงกับจุดยืนของเรา
ตรงครับตรงกับจุดยืนของผมด้วยและตรงกับจุดยืนของพรรคร่วมฝ่ายค้านที่เป็นผู้นำฝ่ายค้านก็คือพรรคประชาชนเพราะฉะนั้นเรามีการพูดคุยอย่างยาวนานนะครับว่าเราอยากเห็นประเทศชาติเดินหน้าตอนนี้รัฐธรรมนูญเนี่ยแหละที่ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถเดินหน้าไปได้ถ้าเราสามารถแก้ไขปัญหาได้ก็จะเป็นการดีแล้วก็ทางพรรคภูมิใจไทยก็ยืนยันนะครับผมได้ยินข่าวว่าก็ confirm ในการที่ว่าจะมีการ4 เดือนถึง6 เดือนในการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับแล้วก็มีการออกเสียงประชามติและรวมถึงจะต้องมีการตั้งสสรก็เป็นสิ่งที่เรามีการพูดคุยอย่างยาวนานครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไอ้นี่เมื่อกี้ฉีดศพแล้วใช่ไหม
แหมคุณกัณวีร์นะคะเดินทางมาที่พรรคภูมิใจไทยนะคะก็ มี สมาชิกพรรคนะคะมาขอถ่ายรูปด้วยนะคะ บรรยากาศวันนี้เนี่ยชื่นมื่นนะคะสำหรับในการ เดินทางมานะคะก็คุณกัณวีร์มาไม่ได้ทันในช่วงของการแถลงข่าว